แม่ครับ
ครับ
ผมเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะแม่ ผมก็เลยอยากจะรู้อะครับ
เนี่ยพูดได้
ครับผม
มีพี่น้องกี่คน
สามคนครับ
คิดไหมพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน
ก็ไม่คิดครับ
ไม่คิด นี่มหกรรมที่เราทำอะมหกรรมที่เราทำไว้ในวัยเด็กอะมันเยอะ
ครับ
ได้ไปบวชเณร
บวชบวชพระครับผม
ได้บวชพระนานไหมคะ
ก็บวชประมาณ เข้าพรรษาหนึ่งครับ
แม่พูดได้ไหม
ได้ครับ
มีพระเปิดวิดีโอไหม
น่าจะมีนะครับผมแต่ผมไม่ได้ดูกับเขาครับ
คิดไง
คิดว่ามันไม่ค่อยดีอะครับ
เข้าไปดูไหม ครั้งหนึ่ง
จำไม่ก็ได้แม่ <laughs> น่าจะน่าจะใช่ครับ
ตอนเป็นสงฆ์อะค่ะ พอไปดูเรื่องนี้เข้า แล้วเราก็พอดูเสร็จ แล้วเรายังเห็น สหธรรมิกยังทำกันเช่นนั้น
<laughs> ครับ
แล้วเราก็คิดไม่ดี
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของเราอะ
ครับ
พอเราไปคิดดีปุ๊บเนี่ย เราติดหนี้สงฆ์ออกมา ติดออกมาเลยอะ ตั้งแต่หลังจากสึกออกมานี่ไม่ทำไม่เคยเกิดความเจริญอะไรเลย
ใช่ครับ
อืม
ผมก็เปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อแล้วแม่
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว <laughs> รู้สึกอยากตายไหมเนี่ย
ครับ ก็ไม่ครับ
ยัง
ครับแต่
ไปวัดที่เคยบวชเนาะ ไปวัดที่เคยบวช
ให้ ครับ
ไปแล้วก็ไปอธิษฐานที่ในโบสถ์ ตอนที่ข้าพเจ้ามาบวชถ้ามีกรรมกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระประธานและแม่พระธรณีจงเป็นพยานว่าข้าพเจ้ามาขออโหสิกรรม
ครับ
ส่วนใดที่เป็นคุณงามความดีจากการปฏิบัติที่เป็นสงฆ์ข้าพเจ้าขอใช้บุญตรงนั้นใช้ชีวิตปัจจุบัน
ครับ
มันจะได้ดีขึ้น แม่พูดได้อีกหน่อยไหม
ได้ครับ
มีผู้หญิงไหมตอนที่บวช
มีครับ
เขาไปหาบ่อยไหม
เขาก็ ไม่ไม่บ่อยครับส่วนมากเขาจะโทรมาครับ
โทรมาหา
ครับ
คุยอะไร คุยอะไรตอนที่โทรมาหา
ก็คุยธรรมดาครับคุยเรื่อยเปื่อยครับ
คุยเรื่อยเปื่อยมันคุยไม่ธรรมดานี่
<laughs>
พูดได้ไหม
ได้ครับแม่พูดได้เลยครับ
ผู้หญิงเขาชวนสึกไหม
ก็มีครับ
แล้วบอกกับเขาว่าไง
ก็บอกว่า ว่าจะสึกอยู่ครับ
เขาเรียกเรายังไง
น่าจะเป็นหลวงพี่นะครับผมจำไม่ค่อยได้ครับ
เขาเรียกหลวงพี่
ครับ
หลวงพี่ พี่จะสึกเมื่อไหร่ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอบเขาว่าไง
ประมาณพรรษาหนึ่งอะถึงจะถึงจะได้สึกอะครับ
ไม่ได้ตอบปัดไม่ได้ตอบแบบนี้
ครับ
พูดได้ไหม
ได้ครับ <laughs> แต่ก็มีคนเขียนจดหมายมาหานะครับ มีเด็กเขียนมาหาด้วย
เขียนมาว่า
ก็เขียนมาจีบอะมาคุยอะครับ ตอนที่บวชอยู่
เยอะเยอะเลยค่ะ
ครับ
เยอะแล้วก็ที่โทรศัพท์อ่ะบอกบอกกับโยมผู้หญิงบอกว่าล้างหม้อรอไปเลย พูดหรือเปล่า
จำไม่ได้ครับ
จำได้สักครั้งหนึ่งเถอะ
<laughs> จะประมาณนั้นแหละครับ
มันมีเรื่องนี้เข้ามากวนอยู่ตลอดที่บวชอะหนึ่งในหนึ่งพรรษา
ครับ
มันมีแต่เรื่องผู้หญิงเข้ามา มาทั้งทางลับและทางไม่ลับมันมาตลอด แล้วก็คนที่เราไปอยู่ด้วยก็มีกรรมร่วมกัน
ครับ
เราเห็นการบิณฑบาตการขบฉันการอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเราไม่น่าบวชอะ ใช่ไหมคะ
ครับ
บวชแล้วจะได้บุญหรือจะได้บาปนั่นคือความคิดแต่มันก็คิดชั่วครู่แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามที่เราเคยคิดไว้กับใครเราก็เป็นตามนั้นเลย อันนี้เป็นวิทยาทานนะคะถามว่าเราอะมนุษย์ธรรมดาเนี่ยอยู่ๆสมมุติเป็นสงฆ์แล้วห่มผ้าเหลืองอย่างเงี้ยจะอยู่ๆจะให้เป็นพระเลยทั้งหมดอะมันเป็นไปไม่ได้โยมยังเป็นสมมุติสงฆ์อยู่วันแรกของการบวชเนี่ย ชั่วโมงแรกที่บวชปุ๊บนั่นแหละนั่นแหละการเกิดใหม่ของคน ที่เรียกว่าพระ ตอนนี้หลังจากเกิดใหม่แล้วเราจะปฏิบัติได้หรือปฏิบัติไม่ได้มันอีกเรื่องนึง ที่แม่พูดเรื่องของโยมเนี่ยถามว่าเป็นกันทุกคนไหมเป็นกันทุกคนนะคะแต่ของโยมมันมันมันมีสาระเรื่องของการ สื่อความหมาย สื่อความหมาย
ครับ
มีครอบครัวยัง
มีแล้วครับ
เขาเบื่อเราไหม
ก็ เบื่ออยู่เหมือนกันครับ
เขาขอเลิกไหม
ไม่ครับ
แต่เบื่อ
ครับ
ที่พูดเอาไว้ว่าให้ล้างหม้อรอเนี่ย พอเราศึกษาลาเพศมาไม่มีแรงเลยโยม
ใช่ครับ
ให้ความสุขใครไม่ได้เลยแล้วเขาก็เบื่อ เขาจะเบื่อเหมือนกับว่าผู้หญิงเนี่ยพอพอกินไม่อิ่มก็ต่อว่าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่มีคำจะไปถกเถียงอะไรเขาเพราะว่าเป็นหนี้ส่งออกมาไม่มีแรงเหมือนคนแก่อายุแปดสิบ รู้สึกไหมว่ามันแก่ลงไป
ใช่ครับรู้สึกครับ
ไม่สู้
ก็ <laughs> ครับ แต่รู้สึกว่าร่างกายตัวเองไม่ไม่ค่อยจะแข็งแรงอะครับ
ไม่แม่จะพูดถึงเหตุนะ
ครับ
เหตุตอนที่บวชยังไง พอสึกออกมาทุกข์มันเป็นแบบนั้น ก่อนบวชไม่เป็นอะไรสุขภาพแข็งแรงหลังจากสึกแล้วไม่เคยให้ความสุขใครได้เลย
ครับ
แล้วก็มีปัญหาทางด้านความคิดตลอดว่าทำไงเราถึงจะให้ความสุขเขาได้ อืมอันนี้อันนี้เป็นธรรมทานขั้นสุดยอดเลย นะคะขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับแล้วแม่ครับเอ่อหน้าที่การงานผมจะเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ครับ
ดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
สาธุ